สวัสดีครับ มาดูบ่อปลา บ้านผมคลิปที่สามแล้วนะครับ หลังจากบ่อนี้ที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ประมาณเมตรสี่สิบนะครับ ความยาวอยู่ประมาณสองเมตร สองเมตรสี่สิบ สองเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกหนึ่งเมตรนะครับ มีปลาทั้งหมดสิบตัวปลาคาร์ฟ จะจะเลี้ยงแบบคละกันนะครับ มีทั้งตัวโตแล้วก็ตัวเล็กนะฮะ ตัวโตนี้จะนำมาเลี้ยงก่อนอยู่ประมาณสักสี่ตัวนะครับ เพราะเป็นบ่อใหม่ตอนแรกๆบ่อนี้สร้างขึ้นเองแล้วก็ ทำทำกันเองสองคนนะครับ ใน พื้นที่ที่มีจำกัดนะครับ พื้นที่ของเราไม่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 ใหญ่มาก ก็ขนาดบ้านนะครับ เป็นบ้านบ้านจัดสรร แล้วที่มีเหลืออยู่ประมาณนิดหน่อย เลยต้องทำ บ่อ ขนาดประมาณ เมตรสี่สิบ นะครับ ตอนนี้น้องปลาสภาพน้องปลาตัวโตมาก กินจุ แล้วก็ชินมือมาก โอ้โห มาเร็ว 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 ตัวโต ชื่อทองดีนะครับ มีทั้งทองดี ทองแท้ ทองหยด ทองหยอด ฝอยทอง หลายๆชื่อ ตอนแรกๆสภาพบ่อก็ไม่ได้ดำขนาดนี้นะครับ เกิดจากการเป็นตะไคร่ไคร่น้ำ แล้วก็การตกตะกอนของขี้ปลานะครับ ทำให้ บ่อตอนนี้ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง เราสามารถมองเห็น ปลาได้ในสภาพ ถึงก้นบ่อได้ เวลาปลาอยู่ข้างด้านล่างเราก็สามารถมองเห็นปลาได้ โดยไม่ต้องทาสีนะครับ ขี้ปลามันตกตะกอนนี่นะฮะ ด้านหลัง ก็จะเป็น ช่องบ่อกรองนะครับ มีทั้งหมดสี่ช่องนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ ในระดับหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ